สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สกรวาไรตี้อำเภอเมืองสุพรรณบุรี สร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้ทุกศิษย์ได้รับบริการ รับลุกทุกหมู่บ้าน เรียนรู้ผ่านสกร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสุพรรณบุรี บริหารงานโดยผอ.ประกาวันเทียบฤทธิ์มีผลการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ประจำเดือนเมษายน 2568 ดังนี้ จัดกิจกรรม 2 เมษายนวันละการอ่านเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ปีงบประมาณ 2568 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมกิจกรรมเอามื้อสามัคคีสัญจรตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลณพื้นที่แปลงโคกหนองนาหมู่ 2 ตำบลตลิ่งชัน บุคลากรสกรระดับอำเภอเมืองสุพรรณบุรีเข้าร่วมพิธีบวงสรวงโบราณสถาน วัดสนามชัยประจำปี 2568 ณ โบราณสถาน วัดสนามชัยหมู่ที่ 5 ตำบลสนามชัย อำเภอเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และทำความสะอาดบริเวณวัดดอนเจดีย์ราชบูรณะ เนื่องในวันจักรี ณ ศาลาการเปรียญวัดดอนเจดีย์ราชบูรณะหมู่ที่ 4 ตำบลดอนมะสัง บุคลากรสกรระดับอำเภอเมืองสุพรรณบุรีดำเนินการตรวจผลการเรียนเฉลี่ย GPA ของนักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 เข้าร่วมงานรัฐพิธี วันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึก มหาจักรีบรมราชวงศ์ ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมงานอนุรักษ์ประเพณีไทยทรงดำ ตำบลบางกุ้งครั้งที่ 22 ปี พ.ศ. 2568 ณ วัดบางกุ้งใต้ และเทศบาลตำบลบางกุ้ง เข้าร่วมกิจกรรมรดน้ำขอพรนายสิทธิศักดิ์แย้มพลายพิลมนายอำเภอเมืองสุพรรณบุรีเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ประจำปี พ.ศ. 2568 ณ หอประชุมอำเภอเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมโครงการสืบสานประเพณีไทยวิถีไทยวิถีธรรมณห้องประชุมสำนักงานสกรประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมพิธีปล่อยขบวนแห่สงกรานต์งานเย็นทั่วราชมหาสงกรานต์สุพรรณบุรีประจำปี 2568 ณ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช การประเมินผลการปฏิบัติงานตำแหน่งพนักงานราชการสกรระดับอำเภอเมืองสุพรรณบุรีครั้งที่ 1/2568 ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสุพรรณบุรี ครูศูนย์การเรียนรู้ลงรับสมัครนักศึกษาสกรระดับตำบลทั้ง 20 ตำบล ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพนักเรียนนักศึกษาตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ณ ห้างสรรพสินค้าโรบินสันสุพรรณบุรี ถ่ายทอดความรู้ให้กับบุคลากรสกรระดับอำเภอเมือง เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับสมัครนักศึกษาใหม่ ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับชาวตลาดร่วมกับห้องสมุดประชาชนจังหวัดสุพรรณบุรี และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมอันตรายแค่ไหนกับบุหรี่ไฟฟ้า เข้าร่วมอบรมขับเคลื่อนการแก้ไขเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ ไทย Zero Dropout ระหว่างวันที่ 22-23 เมษายน ณ ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นวิทยากรโครงการชมรมผู้สูงอายุตำบลดอนโพทอง ฝึกอาชีพระยะสั้นบรรยายให้ความรู้การทำสบู่แฟนซี ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลดอนโพทอง การสอบเทียบระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานในวันที่ 26 เมษายน 2568 ณ วิทยาลัยสารพัดช่างบรรหารแจ่มใสสุพรรณบุรี ลงพื้นที่ประชุมชี้แจงแนวทางการสำรวจข้อมูล การขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ Thailand Zero Dropout